ถนนโบราณของจังหวัดเชียงใหม่ จากเชียงใหม่ไปสารภีจากสารภีกลับเชียงใหม่ ต้นยางนับร้อยปีนับร้อยต้น อยู่ริมถนนนี้ ไว้ร้านเจด้วยเรากินเจแล้วก็มองแต่ร้านเจ โอ้โหใครไม่ได้มาเชียงใหม่หลายปีช่วงโควิด กลับมาชื่นชมได้นะครับ ไม่นึกว่ามาคราวนี้จะได้มาเห็น ถนนต้นยางร้อยปี ร้อยต้นพันต้น สุดยอดเลยอย่าลืมนะครับมาสารภี ดูถนน ไม้สักร้อยปีร้อยต้น